ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาถ่านอบปิ้งย่างไร้ควันนะครับด้วยขนาดถังน้ำหวานนะถังน้ำหวานขนาดสองร้อยลิตรนะครับด้านในก็จะมีที่ปิ้งสองชั้นนะครับคุณลูกค้ามีที่ปิ้งสองชั้นนะครับมีชั้นบนนะแล้วก็ชั้นล่างนะสามารถถอดไปทำความสะอาดได้นะครับนะครับถังน้ำหวานจะสะอาดมากด้านในนะครับส่วนด้านข้างจะมีตะแกรงอ่าตะกร้าเหมือนตะแกรงนะครับทำสำหรับใส่ถ่านสองข้างนะครับทำใส่ถ่านสองข้างขนาดใหญ่เลยนะครับเหตุที่ไม่มีควันก็เพราะว่าเวลาเราปิ้งอาหารเนี่ยเราปิ้งตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นคอหมูย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเป็ดไก่พอน้ำมันมันลงไปเนี่ยน้ำมันเขาไม่ลงมาโดนถ่านถ่านที่ไว้ข้างๆสองข้างน้ำมันก็จะลงไปด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างเราก็จะมีช่องอ่าน้ำมันนะครับน้ำมันจะลงมาด้านล่างนี่นะครับนะฮะนี่ครับจะมีช่องเอาไว้แฝงกระป๋องตรงนี้เลยนะครับแฝงกระป๋องรับน้ำมันนะครับพอน้ำมันไม่โดนถ่านเนี่ยควันก็ไม่มีเวลาเราปิ้งเราก็ปิดอย่างนี้ครับ ปิดลงมาเนี่ยความร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ในนั้นนะครับก็ทำให้ประหยัดถ่านนะครับประหยัดถ่านแล้วก็ไม่มีควันนะครับแล้วก็จะไม่มีควันที่ไปรบกวนคนข้างๆนะครับซึ่งการปิ้ง พวกอย่างอย่างพวกอาหารที่มีมันเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปอยู่ตลาดนัดหรือไปบ้านข้างบ้านข้างเรือนเคียงกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องควันนะควันก็จะไปรบกวนเขาหรือแม้แต่ทั้งคนปิ้งเองเนี่ยปิ้งนานๆแล้วนะครับคุณก็จะมีปัญหาเล่าเรื่องระบบหายใจได้เพราะฉะนั้นเราหันมาใช้เตา ไร้มลพิษตัวนี้ดีกว่านะครับประโยชน์สูงด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาปิ้งเราเคยปิ้งแบบโอเพ่นกว้างๆคือไม่มีตัวปิดเนี่ยเวลาเราปิ้งตัวเนี้ยความร้อนมันก็สูญเสียไปหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา พวกอากาศฝุ่นอะไรเนี่ยก็จะมาเกาะอาหารเราได้นี้เราปิดครอบเลยนะครับเราไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยนะครับพอถึงเวลาเราเปิดดูก็จะเหลืองอลามสุกพร้อมกันนะครับก็ตัวนี้จะมีขานะครับสังเกตมีขาเวลาขาถอดออกได้นะครับนี่คือตัวที่เราถอดขาเวลาที่เราจะขนส่งให้ลูกค้าหรือสำหรับลูกค้าที่จะ ต้องไปขายตามเคลื่อนที่บ่อยๆเราก็ถอดขามาไว้ด้านในนี่ได้เลยนะครับส่วนด้านข้างนี่ครับคุณลูกค้าไอ้ตัวนี้มีประโยชน์คือว่าเวลา เราปิ้งแล้วนะต้องการไฟแรงนะครับก็ให้เปิดข้างๆออกสองข้างสองข้างเลยอากาศด้านอากาศเข้าไปก็จะช่วยให้อุณหภูมิให้เร่งให้ความร้อนขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ เราไม่ได้ไม่ต้องการไฟแรงเราก็ปิดตรงนี้ไปสองข้างก็ใช้ได้เลยนะครับก็สามารถเคลียร์ถ่านออกตรงด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับงานนี้งานละเอียดนะครับสังเกตนะครับแม้กระทั่งการทำบานพับอะไรเนี่ยก็ใช้โซ่นะครับซึ่งมันจะทนกับบานพับมากเลยนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยใช้น็อตเชื่อมกันอย่าง ด้วยฝีมือลงตัวเลยนะครับคุณลูกค้าครับสนใจโทรเข้ามาร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ